การเริ่มต้นป้อนอาหารเสริมลูกน้อยวัยหกเดือนเป็นเรื่องสำคัญและต้องการอุปกรณ์ที่ใช่ ขอแนะนำชุดชามอาหารพร้อมช้อนส้อมและไม้บดอาหารสำหรับเด็กจากปั๊พปุผลิตจากพลาสติก PP คุณภาพสูงปราศจากสาร BPA พร้อมไม้บดอาหารจากไม้ธรรมชาติปลอดภัยสำหรับลูกน้อยของคุณไม่มีสารพิษตกค้าง เทคนิคการบดสำหรับผลไม้นุ่มใช้เทคนิคการกดเบาๆ พร้อมบดวนเป็นวงกลมส่วนผลไม้ที่แข็งควรต้มให้นุ่มก่อนสำหรับผักแนะนำให้นึ่งหรือต้มจนนุ่มก่อนบดหากผักมีเส้นใยมากให้บดละเอียดในทิศทางเดียวกัน เพื่อทำให้เส้นใยแตกตัวเนื้อสัตว์ต้องนึ่งให้สุกและนุ่มก่อนเสมอใช้ไม้บดกดและตัดเนื้อสัตว์ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนจากนั้นบดวนเป็นวงกลมเพื่อให้เนื้อแหลกละเอียด ข้อควรระวัง ตรวจสอบอุณหภูมิของอาหารก่อนเสมอ ให้เด็กชิมก่อนในปริมาณน้อยๆ หากไม่แพ้จึงค่อยเพิ่มปริมาณขึ้น ควรดูแลเด็กในขณะป้อนอาหารเสมอ เก็บสินค้านี้ให้พ้นมือเด็ก ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา